ສະບາຍດີ ສະບາຍດີໝົດທຸกคนเนาะ มื้อนี้มาพบกับน้องอูอีกแล้ว พบกับช่องน้องอูล้องชานเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าๆอยู่ล้องชานเนาะ มื้อนี้น้องอูสิไปตลาดเช้าเนาะ ไปตลาดตอนเช้าเพื่อไปซื้อปลาแล้วก็ไปซื้อผัก ไปซื้อปลาซื้อผักแล้วก็ซื้อเครื่องให้แม่น้อยนึงเนาะ มาเฮือน เพราะว่าปลามื้อนี้สิไปกินพันปลาอยู่น้ำซานเนาะ มื้อนี้สิไปกินพันปลาอยู่น้ำซาน แต่ว่าต้องได้ซื้อปลาไปเนาะ เพราะบ่มีผู้ใดหาปลาอยู่น้ำซานให้ก็เลยจำเป็นต้องได้ซื้อปลาไป แต่ว่าพวกกุ้งพวกอันเดียวหั้นจะไปซ้อนเอาอยู่พุ่นเอาเนาะ แต่ว่าเรือปลานี่ก็คือต้องไปซื้อเอาอยู่ตลาดเนาะ เพราะว่าบ่มีผู้ใดไปหาให้สินะ แล้วก็สิถือโอกาสพาตุ๊กตาไปลิ้นตลาดล้องชานเลยเสียนะ เพราะว่าตุ๊กก็บ่เคยไปจักเทื่อเนาะ พาตุ๊กไปย่างเลาะเบิ่งซื่อๆเนาะ แล้วก็ถือโอกาสแบบว่าพาทุกคนไปเบิ่งนำกันเนาะ ว่าตลาดเช้ามื้อนี้สิมีอันเดอ แต่การน้องอัวคิดว่ามันก็น่าจะคือแต่ละมื้อมีปลา มีผัก มีอันเดอเนาะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามื้อนี้สิพิเศษกว่ามื้ออื่นบ่ สิมีอันเดอหลายกว่าหั้นบ่ เฮาก็ไปเบิ่งนำกันเนาะ <laughs> อีแม่ก็กำลังรดสวนอยู่พุ่น ผักก็กำลังเริ่มแบบเป็นแหงละ อันนี้อีแม่จุดขี้เหงื่อ มีน้ำบอกน้อยนึงเนาะ ตอนนี้เราก็สิพากันไปฮอดไปตลาดก่อนเนาะ ฮอดตลาดแล้วจะค่อยเจอกันอยู่พุ่น
สบายดี
ตอนนี้โอพาตุ๊กตามาตลาดเนาะ ตลาดตอนเช้าที่มาซื้อป่าไปเฮ็ดอัน
บ่แม่นเขาหลึกตลาดป้าเขาหลึกกัน
<laughs> ยังสิมาซื้อป่าไปอัน ไปเฮ็ดพันธุ์ป่า แต่ว่าอันมาทางใดก็แบบ ทุกมื้อนี่มาทางใดก็มุมเก่าตลอด
ต่างจะมีคนใหม่มา
เออต่างจะมีคนใหม่มา
ไอเตี้ยเดี๋ยวหมดสีเลย
เอาปลาเดี๋ยววะเนาะ ปลานิลแล้ววะ โอ้ตัวนู โอ้ปลาคอ
ไปหมดเขาหมด
ฟ้ามึงเอาปลาก่อน ค่ายเดี๋ยวปลานิลตัวสองปลาคอดิ ปลาคอ25เฮ้ยมันอยากกินปลาเนี่ย
ก็ได้
เอานี่ปลานิล
เอาปลานิลบอกไม่ทันหรือจะเอาปลาคอ
ฮะ
หรือจะเอาปลาคอ
เอาป่นกันได้บ่วะเนาะ
อันนี้สุดๆไม่สอง
<laughs>
เนี่ย
เอาแนวละครึ่งโลดู
เอาไส้มันเพิ่มผมบ่เอาไส้มัน
ไป
ไก่พันมันพันแท้ๆมาพัน
ป้า ให้เขาใหญ่เลย ป้า
ปลาข้อโล25บ่ปลาข้อโล25เอาครึ่งโล
ตกกระหอกบ่มีวะ
มีสองตัว
ไหน
ตัวแห้ง
แห้งวะหรือบ่แห้งกัน
แห้ง
ตัวก็ได้
ตัวหนึ่ง30
เอ๊ะตัวน้อยๆนะ
อุ้ยอันนี้ตัวอันห้องอันนั้นเด้ห้องมนเด้บ่แม่นห้องเด็ก
ไปห้าก็ได้ตีบ่
เอาตัวใด
ฮะเอาตัวเดือตุกเลือกไว้ ซีให้เพิ่น
ตัวนี้
ตัวนี้เนาะเออ กาย
แต่ว่าอันไปยังอยู่ตลาดใหม่
ฮะ พอเด้อ
จังมากไปยังอยู่นี่
จ้า
ประจำอยู่นี่เลย
และราคาเดียว
พอเด้อก็ เรา6,000
ตลาดใหม่ยัง
ตุกจับดู ก่อน
แล้วตัวนี้เลยไหม
ปลาหม้อนี่เป็นบึ้ดเดียว
พอ
ปิดแล้วอ่ะ อย่างนั้น
บ่มีแต่ว่าอันนี้ซื้อมา
เราก็บ่เอา
เออ
เอาเจ้ามาแต่เช้าคุณว่ะถ้านำกีนี่
เอ้ยให้30แล้วน้องเอาเงินน้อยให้เอ้ย เป็นเงินน้อยให้
มันบ่ฮอดอัน
6,000
ฮะ
เอาอัน
เอาทอนให้ทอนคือเจ้าเท่าไหร่
เอา 6,000 ให้เอ้ย
ตอนแรกก็บ่มีคนแล้วเนาะเอ็มเนาะ
ไปแห้งก็ได้ ขายแต่2 โล
ไป
อุ้ยแม่บอกซื้อมะกรูดยักษ์ มะกรูดอันนี้ขายอะไร
เกิด คือกอง5,000
5,000อ่ะ เอากองนึงเอง มะกรูดยัด ซื้อไปอันกับอันเจียวปลาแดก
หนึ่งวัน
เออเนาะ
เอาไปลวกอ่ะ
นี่ มาตลาดสวยอะตินี่คนเริ่มมา ไป ไป
มานา นน อีกองก็หา
ซื้อสลัดมึงไปซอกสลัดงามๆก่อน บ่แม่นบ่แม่นเนาะ งามบ่มึง เฮ้ยพี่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  นี่ เอามองนี่ แม่บอกซื้อมาอึน้อยอีก อึน้อยซื้อเนาะ นี่ตัวนั้นงามบ่
เออตัวนี้
เออค่ะ สลัดกล่องเท่าไหร่
อันนี้บอก
กล่อง2,000เออเอาจากกล่องเอามึง ต้องสองกล่องมันถึงสิพอกิน
เอาสองกล่องกล่องหนึงเด้อ
เอากล่อง2,000ว่ะเอาสองกล่อง
สองกล่อง3,000บ่ได้อ่ะ
<laughs> ได้ว่ะโอ้ได้อีกถือแขะเจ้าคนเมืองกูใจายเงิน ป้าคือมาถือแขะ เอาตุกใจนะ สาว
เอาสองกล่อง
เมื่ออีจอแม่
ฮะ
สามเอาสองกล่อง
เอาสองกอง ซื้อมาเอออีกเนาะ5,000
ผักงามงาม
แมน
แต่เด้อ
ไป ไหนบอกว้าว มักอึเดียววะ ซอมักอึน้อยก่อน ว่ามันบ่งามเลย ซอกแถวนี้ด้วย เฮ้ยเอามาตัวนี้วะ แก ใส่นอ นี่ออกอ่อนๆหมดละมือ
บ่มี
มาแล้ว มาเท่าไหร่มาอึนี่ มัด 5,000เอาให้มัดหนึ่ง 3 4 5
เอาตัวนี้ว่ะ
โดย ไอเดอร์ ไปตุกมาจับช่วย ครบแล้วตีเนาะ ครบแล้วน้ำเจียวไปเฮ็ดเอาอยู่เฮือน ไปเฮ็ดน้ำเจียวอันนั้นเอา
แม่นแจ่วถั่วดินบ่
เออเจ้าถั่วดิน ก็บ่มีอันเดียวตลาดก็คือเก่าปกติ <laughs> แบบมีปลา มีหนู มีผัก มีอันเดียว ตุ๊กยังบ่เคยไปน้ำสารเลยเนาะมาทุกแล้วก็บ่ได้ไปเนาะ
แม่น
สุนี้จะพาตุ๊กไปกินปลาอยู่น้ำสาร
ยังบ่เคยไปจักเทื่อ
เออ
พากันไปกินหยังไปเบิ่งเนาะอยู่ซ่องน้องตุกเด้อ
<laughs> หนาว มื้อนี้อากาศเย็นนะมื้อนี้แต่ละมื้อหันแบบอากาศบ่เย็น ว่าหอมลาไปซื้ออยู่บ้าน หอมลาไปซื้ออยู่บ้าน เฮาไปเจอกันอยู่เฮือนเนาะตอนเฮ็ดน้ำเจียวว่าสิเป็นแนวเด้อ นี่ทุกคนตอนนี้น้องอู้กับตุ๊กมาแต่ตลาดแล้วเฮาก็สิมาเฮ็ดน้ำเจียวพันปลาเนาะเฮ็ดเองเด้อน้ำเจียวพันปลานี่ นี่นะคะอันนี้เป็นมากทั่วดินเนาะมึงตำนี่มึงเป็นน้ำมันสีอะไร ตำเจียวพันปลาเฮาเฮ็ดเจียวมากทั่วดินเนาะ แล้วก็ ต้มไข่2หน่วยเพื่ออันเอาในแดงมันไป เฮ็ดน้ำพันปลาให้มันแดงๆให้มันค่อยแซ่บ ลวกข้าวปุ้นได้เลย
ตำมุ่นบ่เฮ้ย
มันตำมุ่นบันเดกว่านะเออเนาะ ก็มันได้ยำครบแล้วครบแล้ว พอแล้วมึง
อีกนิดนึง
เอาไว้ น้ำพันปลาเราจะทำเองเด้อ อ่ะ แคะไข่
ปอกไข่
สุกอยู่มึง
สุกอยู่
สุกแล้ววะเนาะ สุกว่ะ หรือว่าทางในยังบ่สุกดีวะ
มือก่อน เป็นแล้ว
เป็นแล้ววะ ทางในบ่สุกดีมึง เนาะ
ต้มด้นแล้วบ่นะ
กระต้มโดนแล้ววะ
เป็นแล้ว
เบิ่งดู
โอ้ปอกไข่เลยงามหลาย
เออ
สุกแล้ว
เออสุกแล้ว
เอาแต่มอนมันบ่
เออเอาแต่นวลมัน เอาแต่นวลแดงมันได้ทุกคน ตำ นวลข้าวก็กิน มากินซะ งง อืม กินเลย
กินคนละครึ่ง
อ๋อ อืมเอ้ย อ๋ออ๋อ ตำไข่เลยอ่ะ ปลาที่เราซื้อได้ก็มีปลาข้อกับปลา ปลานิลเนาะไปปิ้ง
เอาไปปิ้งอยู่พุ่นว่ะ
อืม นี่เออสุกแล้วมึง
สุก คันปอกง่ายแล้วมัน
อืม
อ้าว
ไข่ปอกบ่ได้ให้มันบ่สุกเนาะ ไข่ปอกแล้วติดเปลือกอะเนาะ กินแล้ว ตำไป เออ ได้ละ
เอาเหรอตำอีกไหม
อืม ตำอีกว่ะ นี่ถ้าเบิ่งตอนอันเฮาเคี่ยวน้ำตาลเนาะ
มันบ่แตก
นี่ทุกคนตอนนี้ก็คือเอาน้ำตาลลงเนาะ
ไปหน่อยกันนะ
เออใส่น้อยกัน
บ่หวานเราจะมาเอานั้น
บ่หวานค่อยอันนั้นจ้ะ เคี่ยวมันแดงๆมึงจะค่อยให้มันนั้น
เออเป็นนัวเป็นนัว
อ่ะ
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย
อ๋อ ตุกพออย่าไล่ไล่ เมาได้กินเป็งหนัวลายนะ พอเข้าไปเออนี่ มันแดงๆแล้วมึง
สีฟ้าเดี๋ยวพร้าว
น้ำบ่ ฟ้าวอ่ะ
เออเอาลง
เอาบ่ พอก็เนาะ
โอ้ยลูกจะเอาน้ำพันขึ้นเดินลูกเฮ็ดซ้ำนั่นแล้วก็
ตึมซะเลย
พอ ว่าน้ำพันนี่เอาซ้ำนี้บ่หรือเอาลายกว่านี้อันนึง
ตึมเลยนึงบอก เออ
พอ
ใส่เกลือเลยเนาะ
เออใส่รสปรุงรสนะ อืม ปรุงแล้วก็ซีม
หนึ่งวิดหนึ่ง ถามมันแป๊บหนึ่ง อันนี้มันอย่าง
ตัวมะอึ ลงในหม้อน้ำฟดบัดนี้
น้ำตาลละลาย
ให้น้ำตาลละลายแล้วก็ปะซีมว่ารสชาติมันพอดีแล้วก็ปะให้มันเย็นได้บ่
แดงดีเนาะ
มา
แดงดีฮะ
ลูกอย่าชูเซนข้าวปุ้นแม่
เป็นเด้อ
แซ่ข้าวปุ้นนี่ข้าวปุ้นบ่ติดกันเหรอ
ว่า
เที่ยวจับตอนนั้นพอนะข้าวปุ้นบ่ติดกันจักน้อยเลย
ซิมไว้มึงได้ปะนะ
ยัง
ยังพอเด้อ
โอเค
เกลือมันจางเหรอ
ที่รสมันพอดีแล้วกันมันเย็นแล้วมันใส่เอาให้ลงหม้อหุงข้าวน้อยเนี่ยมาสู้น่ะ
น้ำตาลใส่อีก
ใบหนึ่ง
บ่ว่าหน่อย เกลือกับน้ำตาล
มีหมดได้มีหมดได้
ทุกคนอันนี้หลังจากที่เราเกี่ยวอันน้ำตาลเดี๋ยวแล้วเรามาพักให้มันเย็นแล้วก็บีบมะนาวลงไปเนาะแล้วก็มาใส่ไข่ แดง ไข่เหลือง ที่เราตำไว้หันเพื่อเพิ่ม มันเดี๋ยวบ่ฮู้เนาะ หัวเดียวเพิ่มความแซ่บ
เพิ่มความแซ่บ
อันนี้
ตีไข่ก่อน
ตีไข่ลงเกี่ยวเลย
แม่เราคือไฟไหม้โนเด้แม่แท้
พอเลย ได้เลยไหม
แซ่บ
กลัวปลาแดกมือเดียวกัน
แม่ไปแม่ แม่อยู่เหือนคือไปแม่นอน
นี่ แล้วละวันนี้เอาถั่วดินลงบัดนี้
ส่วนดินลง
อันนี้เดี๋ยวค่อยแม่นน้ำเจียวอะนะ นี่จ้ะ อืม
น้ำตาลลงอีกไหม
บ่หวานว่ะ
สู้ เต็มหมด
น้ำตาลเนาะ เอาบ่
อืม พอไป
เออ สิมันบ่พอได้สิจักเทื่อ มันสิเค็มหลายเนี่ย
มันจะเค็มอะไรบ่เอาน้ำตาลใส่
อืมน้ำตาล ได้ละได้ละ เออหัวเป็นเด้อ
ข้าวเพชร
ตอนบ่บีบบางนาว
ดึงไหม อืม
ตอนบ่บีบบางนาวลงนะพอดี
โอ้ข้างหน้ามันเป็นความสุขเนาะ
นี่เนาะ
ใส่เพิ่นเออใส่ว่านะให้มันได้เผ็ดเลย
ใช่ให้มันเผ็ดๆเนาะ
อืม
แดงบัดนี้วะ
เออ กินมันดูบัดนี้
ให้น้ำตาลใส่
นี่ก็คือน้ำแจ่วที่เราเฮ็ดแล้วแล้วเนาะซึ่งเราเฮ็ดน้ำแจ่วแล้วเราก็เกียมตัวสิออกไปกินพันปลาอยู่น้ำสานเนาะทุกคนนี่ก็คือเป็นแจ่วที่เราเฮ็ดเนาะซึ่งเราก็ได้นัดน้องตุกแล้วก็นัดน้องแฟดเนาะซึ่งตอนไปเจอกันคลิปหน้าเด้ออยู่ที่การไปกินปลาอยู่น้ำสานเด้อคลิปนี้แค่เรามาเกียมตัวซื่อๆเนาะทุกคนเนาะบ๊ายบาย